สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบรรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับผมเชื่อว่าคนในโลกส่วนใหญ่นะครับมีความสงสัยนะในเรื่องของการกลับชาติมาเกิดนะมีหรือไม่ และอะไรนะครับกลับชาติมาเกิดนะครับและเราจะรู้และพิสูจน์นะครับได้อย่างไรว่ามีการกลับชาติมาเกิดนะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนะมีความสงสัย ซึ่งครั้งหนึ่งผมก็เคยมีความสงสัยเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยไม่มีการ กลับมาเกิดนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีนะกฎแห่งกรรมไม่มี นะเรื่องของบาปบุญคุณโทษไม่มีนะสวรรค์นรกไม่มีมรรคผลนิพพานไม่มีเนี่ยนะเราก็ไม่รู้ทำความดีไปทำไม นะเพราะทำไปดีไปแล้วก็ไม่เห็นได้ผลอะไรนะก็ทำชั่วก็ได้นะผมยังเคยคิดเลยว่าถ้าเกิด นะผมมีสติปัญญาความรู้เรียนสูงๆนะมี สติปัญญานะที่จะไปซิกแซกทำสิ่งต่างๆเนี่ยนะถ้าเราไม่มีเข็มทิศทิศทางซะแล้วนะไม่มีสัมมาทิฏฐิ นะซะแล้วเนี่ยนะคนเราทำชั่วได้ง่ายมากนะสามารถใช้วิชาความรู้นี้ไปโอ้โหทั้ง ทำชั่วร้ายทั้ง ทุจริตคดโกงอะไรต่างๆได้ได้มากมายนะครับ ทำให้ความสงสัยเหล่านี้มันมีในใจผมนะมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะก็มีความทุกข์นะอะไรเกิดขึ้นในใจมากมายนะจนรู้สึกว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้ละต้องพิสูจน์นะต้องมาพิสูจน์ความจริงว่ามีจริงหรือไม่นะที่ คำสอน นะในพุทธศาสนาก็ดีหรือว่าคำสอนจากครูบาอาจารย์นะที่เคยศึกษาอ่านมานะจากหนังสือนะธรรมะต่างๆนะครับก็เลยสงสัย นะว่าการกลับชาติมาเกิดนี้มีจริงไหม คนเรานี่ตายแล้วเนี่ยมันมีการเกิดใหม่จริงไหมหรือว่าตายแล้วศูนย์คือพอตายแล้วก็ตายเลยนะจบกัน นะครับการกลับชาติมาเกิดเนี่ยมีจริงไหมอะไรกลับชาติมาเกิด นะอะไรเป็นที่มาที่ไปนะที่ทำให้กลับชาติมาเกิด นะจะรู้และพิสูจน์ได้อย่างไรนะว่ามีการกลับชาติมาเกิดนะผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นะซึ่งผมเคยสงสัยผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่เคยสงสัย ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวกับประสบการณ์ที่ได้สนทนากับครูบาอาจารย์ของผมนะที่ให้ความเคารพนับถือนะครับแต่ว่าท่านได้ละสังขารไปละ นะและผมก็เชื่อว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์องค์หนึ่งและเมื่อได้ติดตามฟังข่าวท่านนะครับนะก็มีผู้ที่มาบอกเล่านะว่าท่านเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง นะเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อผมมีความสงสัยในเรื่องของนะการเวียนว่ายตายเกิดมีหรือไม่นะการกลับชาติมาเกิดมีจริงไหมอะไรกลับชาติมาเกิดนะจะรู้และพิสูจน์ได้อย่างไร นะผมก็ลงมือปฏิบัตินะว่าผมก็อยากจะรู้นะว่าคนเราเนี่ยมันมีเปล่านะเรื่องของสวรรค์นรกมีไหมเรื่องมรรคผลนิพพานนี่มีไหมแน่นอนฮะอ่านตำรับตำราเท่าไหร่ก็ไม่ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะเราจะคิดนึกใช้ตรรกะเหตุผลยังไงก็พิสูจน์ไม่ได้นะครับ ผมเลยเริ่มต้นฝึกนะ พัฒนาจิตใจนะด้วยการใช้คำบริกรรมพุทโธนะก็คือสายพระป่ากรรมฐานนะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ ตอนนั้นผมก็ ชอบอ่านหนังสือปฏิปทาของท่านนะลงมือปฏิบัติที่บ้าน นั่งสมาธิวันหนึ่งก็สิบห้า ยี่สิบ สามสิบนาทีนะก็พยายามนั่งให้ได้นะก็ ฝึกสตินะด้วยคำบริกรรมอยู่ตลอดแรกๆก็ทำได้ยากนะจิตมันฟุ้งซ่านนะมันก็ฟุ้งไปฟุ้งมานะวันแรกไม่ได้ก็วันที่สองวันที่สามวันที่สี่ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะก็ดีขึ้นผ่านไปสองอาทิตย์นะจิตก็สงบลงผ่านไปเดือนหนึ่งนะก็รู้สึกว่าสมาธิมันยากตอนเริ่มแรกนะครับแต่ว่าถ้าทำจนต่อเนื่องนะมันก็จะสบายนะพอไปผ่านไป สองสาม เดือนเนี่ยก็เริ่มชอบนั่งสมาธินะชอบที่เวลาว่างก็ชอบนั่งสมาธินะจิตสงบ คราวนี้เวลานั่งสมาธิไปนั่งสมาธิไปเนี่ยนอกจากจิตสงบแล้วนะพอจิตมันสงบเราดู นะการทำงานของจิต ว่าจิตมันเคลื่อนออกไปทางไหนนะมันมันเดินพูดง่ายว่ามันทำงานยังไงนะเราก็นั่งดูมันนะเมื่อจิตสงบนะอันนี้สำคัญวิธีการนะเกิดใครฝึกแบบนี้เขาเรียกว่าใช้สมถะนำวิปัสสนา นะพอจิตสงบเป็นสมาธินะเราก็นั่งนะนั่งนิ่งนั่นแหละครับนะกายนิ่งจิตนิ่งนะครับ ก็อย่าให้ร่างกายขยับเลยนะฮะลิ้นนี่ก็งับเอาไว้นะไม่ต้องกลืนน้ำลงน้ำลายนะฮะนิ่งเอาไว้ ดูอย่างเดียวนะดูจิตมันเคลื่อนไปทำงานยังไงนะก็เริ่มสังเกตเห็นว่าจิตมันออกไปรู้ทางไหนมันก็ดับที่นั่นนะไปรู้ทางตาก็ดับที่ตานะรู้ที่หูก็ดับที่หูรู้ที่จมูกก็ดับที่จมูกรู้ที่ลิ้นก็ดับที่ลิ้นรู้ที่กายก็ดับที่กายนะรู้ที่ความนึกคิดอารมณ์ต่างๆก็ดับที่ตรงนั้นนะก็เห็นมันทำงานอย่างนี้ครับนะก็กระพริบไปกระพริบมาวิบแวบวิบแวบนะเราก็ตามดูมันอย่างเดียวนะดูไปดูมาดูมา ก็เห็นว่า ร่างกายจิตใจเรานะซึ่งคำสอนในพุทธศาสนาเรียกว่าขันธ์ห้านะ ร่างกายเราก็เรียกว่ารูปขันธ์นะเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะ นึกคิดต่างๆความจดจำนะก็เรียกว่าเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์นะสังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์วิญญาณขันธ์ก็คือการรับรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนะที่เขาเรียกว่าจักขุวิญญาณนะโสตวิญญาณ นะครับชิวหาวิญญาณนะครับอะไรต่างๆนะนี่คือภาษาธรรมะ พูดง่ายๆก็คือว่านะร่างกายจิตใจเราอะนะเขาเรียกว่าขันธ์ห้าก็แปลว่ากองที่มีอยู่ห้าหมู่ ที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะขณะที่เราดูไปก็เห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับไม่มีอะไรจีรัง รูปก็ดับนามก็ดับนะขันธ์ทั้งหลายก็ดับ นะ ผมก็เลยนะมีโอกาสไปวัดป่าบ้านตาดนะก็ไปฝึกปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ้านตาดอยู่เก้าวัน นะก็มีโอกาสพบกับครูบาอาจารย์นะท่านหนึ่งนะท่านชื่อว่าหลวงปู่ปัญญานะปัญญาวัฒโธนะซึ่งท่านเป็น พระลูกวัดนะที่อยู่ เป็น ลูกศิษย์นะของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะแห่งวัดป่าบ้านตาดนั่นเองนะครับผมก็มีโอกาสไป ฝึกนะปฏิบัติภาวนาอยู่เก้าวันนะในช่วงบ่ายๆก็มีโอกาสสนทนากับท่าน ตอนที่มารับน้ำปานะนะครับก็มีโอกาสสนทนาธรรม ในครั้งแรกที่ผมสนทนาธรรมกับท่านนะผมก็สงสัยนะผมก็ถามท่านว่า หลวงปู่ครับนะผมภาวนาเนี่ยนะเห็นแต่ว่า เอ่อมันมีมรรคแปดอยู่ในจิตนะทำยังไงต่อฮะเพราะว่า พิจารณาไปทางไหนเนี่ยก็เห็นว่ามันมีมรรคแปดนะมรรคแปดมันอยู่ในจิตนะเป็นอย่างไรนะ ท่านก็บอกว่าให้ภาวนาต่อไปนะก็ให้ภาวนาต่อไปนะท่านก็กล่าวเช่นนี้นะครับ คราวนี้ผมก็มีความสงสัยว่าหลวงปู่ครับนะผมเห็นนะว่ารูป รูปขันธ์ก็ดีนะนามขันธ์ก็ดีขันธ์ห้าเนี่ยมันเกิดแล้วก็ดับหมดเลย นะรูปก็ดับเวทนาก็ดับสัญญาก็ดับสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับนะคือขันธ์ห้ามันดับหมดเลย แล้วอะไรไปเกิดครับท่าน นะผมก็สอบถามนะหลวงปู่ปัญญานะ ก็ในเมื่อขันธ์ห้ามันดับหมดอ่ะนะมันนั่งภาวนาไปอะไรก็ดับอ่ะนะแล้วอะไรไปเกิดครับท่าน ท่านก็บอกว่า ไอ้ขันธ์ขันธ์ทั้งหมดอ่ะมันดับถูกนะท่านบอกว่าขันธ์ทั้งหมดมันดับ นะแต่ว่ามันมีตัวสืบต่อนะที่ท่านเรียกว่า ไอ้ตัววิญญาณที่ไปเกิด นะมันจะมีปฏิสนธิวิญญาณนะมันมีวิญญาณตัวที่สืบต่อเมื่อขันธ์สุดท้ายคือร่างกายเราแตกดับมันจะมีตัว เอ่อเขาเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณนะมันเป็นวิญญาณชนิดหนึ่งพิเศษนะที่มันอยู่ใน ห่วงโซ่นะที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะนั้นเกิดใครที่ไม่สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วบรรลุมรรคผลนิพพานคือไม่เห็นจิตมันทำงานจริงๆนะไม่เห็นจิตมัน ถูกละกิเลสสังโยชน์นะด้วย อริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ยนะเพราะฉะนั้นจะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะจนสามารถเห็นนะการละกิเลสสังโยชน์เนี่ยนะจะเห็นเลยว่าจิตมันไม่ตายนะแต่ว่ากิเลสมันตายนะโดยการถูกละประหารจากอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ นะผมก็มีโอกาสไปกราบสอบถามนะจากครูบาอาจารย์นะที่เป็นพระอริยสงฆ์และต่อมาก็ทราบว่านะท่านจะเป็นพระอรหันต์ด้วยซ้ำไปนะครับนะท่านก็ตอบคำถามนี้นะครับจึงมาเล่าแบ่งปันให้ฟัง อันนี้เป็นการสนทนาส่วนตัวนะระหว่างผมนะครับกับพระอาจารย์ปัญญานะปัญญาวัฒโธแห่งวัดป่าบ้านตาดนะครับเห็นว่าเห็นว่าเป็นสาระประโยชน์นะก็ตอบคำถามนี้ว่าการกลับชาติมาเกิดมีไหมมีอะไรกลับชาติมาเกิด ปฏิสนธิวิญญาณนะครับและจะรู้และพิสูจน์ได้อย่างไรก็ต่อเมื่อเราบรรลุมรรคผลนิพพานนะเราก็จะรู้ได้ด้วยตนเองนะครับเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติหลังจากนั้นนะผมก็กราบท่านสามครั้งแล้วก็ระลึกถึงเสมอมาว่านะท่านตอบได้ ทำให้ผมหายสงสัยนี่นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ